ใครบ้างคะที่ออกกำลังกายแล้วรู้สึกท้อแท้ทำไปแล้วก็ไม่ดีขึ้นสักทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ขี้เกียจออกกำลังกายจังเลย เมื่อไหร่ฉันจะทำได้เหมือนคนอื่นค่ะ วันนี้แอนก็เลยมีเคล็ดลับง่ายๆค่ะนำไปใช้แล้วก็ลองปฏิบัติดูนะคะ รับรองว่าใครใช้แล้วเนี่ยได้ผลทุกรายค่ะ หนึ่งก็คือให้คุณตั้งเป้าหมายเล็กๆค่ะ การออกกำลังกายไม่จำเป็นจะต้องไปโหมทำสิบนาที สิบห้านาที หรือ สามสิบนาทีนะคะ แค่คุณเพิ่มกิจวัตรประจำวันเล็กๆ คุณก็สามารถทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรงได้ เช่นเมื่อก่อนเนี้ย คุณทำงานอยู่ชั้นสองหรือชั้นสาม คุณจำเป็นจะต้องใช้ลิฟต์ในการขึ้นเดินนะคะ ถ้าเกิดว่าแขนขาของคุณกำลังดี ไม่ได้มีอาการปวดเข่าปวดหลัง แอนก็จะแนะนำว่าลองเดินค่ะ ลองเดินสักชั้นหนึ่ง ก็จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้แล้ว หรือใครนะคะที่บอกว่าโอ้ฉันทำงานอยู่ชั้นสิบแปด จะให้ฉันเดินถึงชั้นสิบแปดก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่แอนมีวิธีง่ายกว่านั้นค่ะ คุณกดลิฟต์ชั้นหนึ่งแล้วก็ไปขึ้นลงอยู่ที่ชั้นสิบห้าค่ะ จากนั้นลงจากลิฟต์แล้วก็เดินขึ้นบันไดดูนะคะ ก็จะสามารถทำให้คุณออกกำลังกายได้เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ หรือถ้าหากว่าวันไหนนะคะ คุณอยากจะเดินเพิ่มขึ้น ลองจอดรถให้มันไกลจากที่ทำงานนิดนึงค่ะ ในตำแหน่งของลานจอดรถนะคะ เวลาที่คุณเดินไกลขึ้นทั้งไปและกลับ ก็เท่ากับคุณได้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ หรือวิธีการง่ายๆนะคะ ถ้ามันไม่มีทั้งการใช้ลิฟต์ แล้วก็ไม่มีลานจอดรถให้คุณจะต้องเดินไกล การนั่งอยู่กับที่ในที่ทำงานค่ะ แค่คุณนั่งแล้วทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ให้มีการขยับแขน ขยับขา หรือลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ก็จะทำให้คุณได้ออกกำลังกายเล็กๆแล้วล่ะค่ะ สุขภาพดีไม่จำเป็นจะต้องหักโหมนะคะ ค่อยๆทำก็จะทำให้คุณสุขภาพดีได้ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ได้ผลยังไง ลงลิงก์ข้างล่างคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีลองแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามฟังเคล็ดลับดีๆในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย